นี่คือการร้องไห้ของเรา นี่คือคำอธิษฐานของเรา สันติภาพอยู่กับโลกใบนี้ Sadako ซาซากิ เกิดวันที่ 7 มกราคม ค.ศ. 1943 เป็นลูกของชิเคโอะและฟูจิโกะ เกิดที่คุซุโนกิ ยามากุชิ ประเทศญี่ปุ่น เธอมีพี่น้องทั้งหมด 4 คน มีพี่ชาย 1 คน น้องชายและน้องสาว 1 คน ในปีค.ศ. 1945 เธออายุ 2 ขวบ สหรัฐอเมริกาได้ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่เมืองฮิโรชิมาในวันที่ 6 สิงหาคม ค.ศ. 1945 เวลา 8:15 น.เกิดแสงสว่างทั่วเมืองพร้อมกับเสียงดังสนั่น เปลวไฟและรังสี เกิดพายุพัดฝุ่นรวมถึงสารกัมมันตภาพรังสีจากการระเบิดลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าปกคลุมทั้งเมือง จากนั้นฝุ่นต่างๆรวมถึงสารกัมมันตภาพรังสีตกกลับลงมาที่พื้นกระจายทั้งเมือง บ้านของ Sadako อยู่ที่คุซุโนกิ อยู่ห่างจากศูนย์กลางของระเบิด 1.6 กิโลเมตร ตัวเธอปลิวออกจากบ้านทางหน้าต่าง แต่ในที่สุดแม่ของเธอก็พบตัวเธอ โดยที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บ แม่ของเธอรวมทั้ง Sadako ไม่รู้หรอกว่า Sadako ได้รับรังสีจากระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งค่อยๆทำลายเม็ดเลือดเธอจนท้ายที่สุดเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวอีก 10 ปีต่อมา Sadako เติบโตเหมือนเด็กปกติคนอื่น เธอเริ่มเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนโนโบริโชในปีค.ศ. 1949 ขณะที่เรียนอยู่ระดับ 6 เพื่อนร่วมห้องของเธอตั้งชื่อเล่นให้เธอว่ามังกี้ เธอไม่ต่างอะไรจากเด็กผู้ชาย เธอสามารถกระโดดข้ามหลังโค้ง เธอวิ่งเร็วมาก 50 เมตรในเวลา 7.5 วินาที ตอนอยู่ระดับ 6 นั้น เธอสูง 135 เซนติเมตร หนัก 27 กิโลกรัม เธอเป็นหนึ่งในทีมนักวิ่งไม้ผลัดของห้องเรียน เธอฝันอยากจะเป็นครูสอนวิชาพละ เธอเป็นเด็กร่าเริงตลอดเวลาแม้ในช่วงที่เธอป่วย ปลายเดือนพฤศจิกายน ค.ศ. 1954 Sadako มีอาการบวมที่คอ หลังหู และหน้าของเธอ เหมือนเป็นคางทูม เธอได้ไปรักษาที่คลินิกแถวบ้าน แต่อาการบวมก็ไม่ลดลง ปลายเดือนมกราคม ค.ศ. 1955 เธอเริ่มมีจุดแดงม่วงเกิดขึ้นบนขาซ้ายของเธอ ตอนนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าโรคร้ายกำลังมาเยือน Sadako ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1955 หรือ 10 ปีหลังจากการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ ขณะที่ Sadako อยู่ในโรงเรียน เธอมีอาการเวียนศีรษะมากจนเธอล้มลงและลุกขึ้นไม่ได้ นายแพทย์โจจิ มุมาตะ ผู้รักษา Sadako กล่าวว่า Sadako ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวกึ่งเฉียบพลัน โดยคณะกรรมการผู้ได้รับเคราะห์จากระเบิดนิวเคลียร์ Atomic Bomb Casualty Commission หรือ ABCC ก่อนที่จะส่งมาที่โรงพยาบาลกาชาดฮิโรชิมา ที่ปกเวชระเบียนของ Sadako มีคำภาษาอังกฤษว่า ลิวคีเมีย ซึ่งหมายถึงมะเร็งในเม็ดเลือดขาว เธอต้องถ่ายเลือดและพบว่าเม็ดเลือดขาวของเธอมีมากกว่าค่าเฉลี่ยของคนปกติถึง 6 เท่า นายแพทย์โจจิ มูมาตะได้เก็บเวชระเบียนของ Sadako ไว้ เมื่อเขาเสียชีวิตในวัย 90 ปี ครอบครัวของเขาได้มอบเวชระเบียนของ Sadako ซึ่งมีทั้งหมด 8 หน้า โดยมีข้อมูลอุณหภูมิร่างกายของเธอ จำนวนเม็ดเลือดขาว และระยะเวลาการให้ยา ในช่วงตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1955 จนถึง 25 ตุลาคม ปีเดียวกัน ให้กับพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมา Sadako รู้ว่าเธอมีอาการป่วยเกี่ยวกับเม็ดเลือด ถึงแม้จะไม่มีใครบอกเธอ เพราะหลังจากเธอเสียชีวิต ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเปลี่ยนผ้าปูที่นอนของเธอ ได้พบเอกสาร ซึ่งเธอเขียนผลของการนับเม็ดเลือดของเธอตลอดระยะเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาล เอกสารนี้ได้เก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมาเช่นกัน หลังจากอยู่โรงพยาบาลสักระยะ เธอได้ย้ายไปอยู่ห้องเดียวกับคิโยโอคุระ ซึ่งเป็นนักเรียนมัธยมปลาย อายุมากกว่าเธอ 2 ปี และป่วยด้วยวัณโรค คิโยะมาอยู่ที่โรงพยาบาล 1 ปี ก่อนที่ Sadako จะมาอยู่ Sadako เรียกเธอว่าพี่ใหญ่ คิโยะได้เล่าว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในความกลัวของ Sadako หลังมาอยู่ที่โรงพยาบาล คือในวันที่ 4 กรกฎาคม มีเด็กหญิง 5 ขวบชื่อยูกิเสียชีวิตในหอผู้ป่วยเด็กด้วยมะเร็งในเม็ดเลือดขาวอันเป็นผลจากระเบิดนิวเคลียร์ เด็กส่วนใหญ่ในหอผู้ป่วยมาแสดงความเคารพศพที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาล Sadako พูดพึมพำเงียบๆว่า ฉันต้องตายเหมือนเขาไหม คีโยะต้องไปกอด Sadako แต่ก็กั้นร้องไห้ไม่อยู่ คีโยะเชื่อว่า Sadako รู้ดีว่าอาการป่วยของเธอต้องเกี่ยวข้องกับระเบิดนิวเคลียร์และเป็นโรคร้าย ต่อมาสมาชิกยุวชนกาชาดโรงเรียนมัธยมปลายชูคุโตกุในนาโกย่า ได้ส่งนกกระเรียนที่พับด้วยกระดาษแก้ว สีแดง เหลือง ม่วง จำนวน 4,000 ตัวให้กับกาชาดของฮิโรชิมา เพื่อมอบให้กับผู้ป่วยที่ได้รับผลจากระเบิดนิวเคลียร์ ประมาณครึ่งหนึ่งถูกส่งมาที่โรงพยาบาลกาชาดฮิโรชิมา Sadako ได้รับนกกระเรียนกระดาษแก้ว และเห็นว่ามันน่ารักมาก ทั้งคีโยะและ Sadako ได้ช่วยกันพับนกกระเรียนโดยใช้กระดาษห่อของขวัญที่หาได้ในโรงพยาบาล มาตัดเป็นกระดาษขนาด 5 ตารางเซนติเมตร ในช่วงแรกของการพับนกกระเรียนเพื่อฆ่าเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาล เมื่อมีนกกระเรียนมากขึ้น เขาเอาไปแขวนไว้ที่รางผ้าม่าน ชิซุโกะ ฮามาโมโตะ เพื่อนสนิทห้องเดียวกันกับ Sadako บอก Sadako ว่า ตำนานญี่ปุ่นโบราณ นกกระเรียนมีอายุ1,000 ปี ใครพับนกกระเรียน 1,000 ตัว เมื่ออธิษฐานสิ่งใดจะได้สมปรารถนา เธอจึงตั้งใจพับนกกระเรียนให้ได้ 1,000 ตัว เพื่อหวังว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ให้เธอหายป่วย เมื่อเธอพับนกกระเรียนได้ 1,000 ตัว ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม เธอยังเชื่อตำนานการพับนกกระเรียน เธอพับนกกระเรียนต่อ แต่ครั้งนี้เธอจะอธิษฐานให้หนี้ของพ่อเธอได้รับการยกเว้น เธอพับนกกระเรียนเพิ่มอีก 300 ตัวในช่วงปลายของชีวิตเธอ พ่อและแม่ของ Sadako ทำใจยอมรับความจริงว่าลูกสาวคนโตของเธอคงจะมีเวลาไม่มากในโลกใบนี้ ทั้งสองพยายามรักษา Sadako เท่าที่จะสามารถทำได้ โดยการรวบรวมเงินเป็นค่าถ่ายเลือด ส่วนยาต้านมะเร็งได้รับจาก ABCC นอกจากนี้พ่อของ Sadako ต้องการให้เธอมีความสุขในช่วงท้าย จึงได้ตัดสินใจตัดชุดกิโมโนให้เธอใส่เป็นครั้งแรก โดยฟูจิโกะแม่ของเธอและญาติๆได้ช่วยกันเย็บทั้งคืน ชุดกิโมโน และถุงใส่เงินและรองเท้าแตะเปิดด้านบนได้ถูกนำมาให้ Sadako ใส่ที่โรงพยาบาล เมื่อ Sadako เห็นแม่เธอนำชุดกิโมโนมาให้ที่โรงพยาบาล เธอร้องไห้และพูดว่า แม่ต้องลำบากและใช้เงินมากเลย แม่เธอตอบเธอว่า ช่วยใส่เป็นแบบให้แม่หน่อย Sadako แสดงออกถึงความสุขในขณะที่เช็ดน้ำตา ในช่วงหลัง Sadako มีอาการแย่ลง ร่างกายเธอมีอาการบวมอย่างเห็นได้ชัด ฟูจิโกะแม่ของเธอได้มานอนค้างที่โรงพยาบาลเกือบทุกคืน กลางคืนของวันที่ 24 ตุลาคม ค.ศ.
1955 อาการของ Sadako เริ่มแย่ลงอย่างมาก ขาซ้ายของเธอบวมขึ้น 1.5 เท่า และมีรอยสีม่วงอมแดง อุณหภูมิของร่างกายเธอสูงถึง 40 องศาเซลเซียส เธอมีอาการปวดที่ข้อต่อและกระจายมาถึงขา เธอพยายามอดทนต่อความเจ็บปวดขณะที่ผู้ใหญ่ต้องร้องไห้ นอกจากนี้เธอยังมีเลือดออกใต้ผิวหนัง ในตอนเช้าของวันที่ 25 ตุลาคม พ่อแม่ของเธอได้รับแจ้งว่า Sadako เหลือเวลาน้อยแล้ว พ่อแม่เธอได้เรียกพี่ชาย น้องชาย น้องสาวของเธอมาที่โรงพยาบาล ทั้ง5คนยืนอยู่ที่หัวเตียง พ่อของ Sadako ถาม Sadako ว่าอยากกินข้าวสุกที่ใส่ชาไหม Sadako ตอบว่าอยาก พ่อของเธอป้อนเธอ2ช้อน Sadako พูดว่าอร่อยมาก ซึ่งเป็นคำพูดสุดท้ายของเธอ จากนั้นเธอก็เสียชีวิต Sadako รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 8 เดือน เสียชีวิตในตอนเช้าของวันที่ 25 ตุลาคม ค.ศ. 1955 เวลา 9:57 น.อายุ 12 ปี Sadako ได้สำเร็จการศึกษาชั้นประถมระดับ 6 หลังจากการเสียชีวิตของ Sadako ศพของเธอถูกผ่าชันสูตรโดยคณะกรรมการผู้ได้รับเคราะห์จากระเบิดนิวเคลียร์หรือ ABBC และพบว่าเธอเป็นมะเร็งที่ต่อมไทรอยด์ด้วย ผลดังกล่าวทำให้วงการแพทย์ญี่ปุ่นทราบว่ารังสีจากระเบิดนิวเคลียร์ทำให้เกิดมะเร็งที่ต่อมไทรอยด์ด้วย Sadako ไม่รู้หรอกว่าการจากไปของเธอได้ทำให้มีหลายๆสิ่งเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะการรณรงค์สร้างสันติภาพของโลก หลังจากการเสียชีวิตของ Sadako เพื่อนร่วมห้องได้รวมตัวกันจัดตั้งชมรมเพื่อระดมทุนสร้างอนุสาวรีย์ระลึกถึง Sadako และเด็กทุกคนที่เสียชีวิตเนื่องจากระเบิดนิวเคลียร์ รวมถึงเด็กหญิงโยโกะโมริวากิอายุ 13 ปี ซึ่งเสียชีวิตในวันที่ระเบิดนิวเคลียร์ถูกทิ้งที่ฮิโรชิมา นักเรียนญี่ปุ่นทั่วประเทศมากกว่า 3,000 คน รวมทั้งนักเรียนจากประเทศอื่นๆ อีก 9 ประเทศ ได้ช่วยกันบริจาคเงินเป็นจำนวน 5.8 ล้านเยน เพื่อสร้างอนุสาวรีย์ของ Sadako ในปีค.ศ. 1958 หรือ 3 ปีหลังจากการเสียชีวิตของ Sadako อนุสาวรีย์ของ Sadako ในท่าถือนกกระเรียนเหนือศีรษะได้เปิดอย่างเป็นทางการที่สวนอนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมา ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ ที่ส่วนล่างของอนุสาวรีย์มีแผ่นป้ายข้อความว่า นี่คือการร้องไห้ของเรา นี่คือคำอธิษฐานของเรา สันติภาพอยู่กับโลก ทุกปีจะมีคนจำนวนมากนำนกกระเรียนกระดาษมาวางที่อนุสาวรีย์ของ Sadako และเขียนข้อความเกี่ยวกับการรณรงค์ให้เกิดสันติภาพ อนุสาวรีย์ของ Sadako มีอยู่อีกที่ที่ซีแอตเทิล พีซพาร์ควอชิงตัน สหรัฐอเมริกา Sadako ต่อมากลายเป็นสัญลักษณ์ของผลกระทบจากระเบิดนิวเคลียร์ และเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพและความสงบสุขของโลก นอกจากนี้การพับนกกระเรียนของเธอกลายเป็นการแสดงออกถึงความต้องการให้เกิดสันติภาพขึ้น ซึ่งถูกนำไปใช้ทั่วโลก Sadako เป็นวีรสตรีของชาวญี่ปุ่นจำนวนมาก เรื่องราวของเธอได้ถูกนำมากล่าวในโรงเรียนหลายแห่งเมื่อถึงวันรำลึกการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมา เพื่อเป็นการรำลึกถึง Sadako คนญี่ปุ่นได้ยึดเอาวันที่ 6 สิงหาคมทุกปีเป็นวันสันติภาพ ครอบครัวของ Sadako ได้มอบนกกระเรียนบางส่วนที่พับโดย Sadako ให้หน่วยงานต่างๆทั่วโลกที่ต้องการจะเก็บรักษา เช่น พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอเมริกาญี่ปุ่น Japanese American National Museum เป็นต้น สงครามไม่ว่าแพ้หรือชนะ ประชาชนคือเหยื่อรับเคราะห์ ขอสันติภาพจงอยู่กับโลกใบนี้